สรุปผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการคัดเลือกห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่ดีเด่น ปีงบประมาณ 2567 ห้องสมุดประชาชนอำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น ข้อมูลพื้นฐานห้องสมุด ห้องสมุดประชาชนอำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น ได้รับงบประมาณในการก่อสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2554 สถานที่ตั้ง เลขที่ 278 หมู่ 12 ตำบลแวงน้อย อำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น ลักษณะอาคาร เป็นอาคารเอกเทศ 2 ชั้น มีเนื้อที่ทั้งหมด 248 ตารางวา จำนวนผู้ใช้บริการต่อวัน 30 คน จำนวนสมาชิกห้องสมุด 2,634 คน จำนวนผู้ปฏิบัติงาน 1 คน ดังนี้ นางสาวสุจิตรา อามสา บรรณารักษ์จ้างเหมาบริการ รางวัลที่เคยได้รับจากหน่วยงาน ดังนี้ รางวัลชมเชยนวัตกรรมการอ่าน อ่านบอกรักด้วยอักษรนำคำตอบ เกณฑ์การคัดเลือก 7 องค์ประกอบดังนี้ 1. การประชาสัมพันธ์ห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่ ห้องสมุดประชาชนอำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น มีการประชาสัมพันธ์กิจกรรมห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่อย่างต่อเนื่อง มีช่องทางการประชาสัมพันธ์ที่หลากหลาย ได้แก่ การประชาสัมพันธ์ทางสื่อสังคมออนไลน์ในรูปแบบต่างๆ เช่น Facebook เว็บไซต์ LINE เป็นต้น มีรูปแบบและเทคนิควิธีการประชาสัมพันธ์ที่น่าสนใจ ได้แก่ การประชาสัมพันธ์ผ่านระบบเสียงตามสายในชุมชน Facebook Fanpage ห้องสมุดประชาชนอำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น เป็นต้น 2. พื้นที่ในการจัดกิจกรรมห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่ ห้องสมุดประชาชนอำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น มีการสำรวจพื้นที่ก่อนการจัดทำแผนการให้บริการ โดยเลือกสถานที่ที่มีบรรยากาศเอื้อต่อการเรียนรู้ มีความสะอาด ปลอดภัย พื้นที่การจัดกิจกรรมมีความเหมาะสมและสะดวกต่อการเรียนรู้ รวมถึงการให้บริการทุกพื้นที่ได้อย่างทั่วถึงครอบคลุมทั้ง 6 ตำบล 3. การให้บริการและการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ห้องสมุดประชาชนอำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น มีการสำรวจความต้องการของกลุ่มเป้าหมายโดยใช้แบบสอบถาม ก่อนการจัดทำแผนการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ มีการให้บริการสืบค้นข้อมูลความรู้ในรูปแบบที่หลากหลาย ทันสมัย สะดวก รวดเร็ว มีการให้บริการสื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ และจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ มีการประเมินผลและสรุปผลการจัดกิจกรรม 4. ผู้รับบริการและผู้เข้าร่วมกิจกรรม ห้องสมุดประชาชนอำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น มีจำนวนผู้รับบริการและผู้ร่วมกิจกรรม เปรียบเทียบกับค่าเป้าหมายที่กำหนด ดังภาพ 5. ความพึงพอใจต่อการเข้ารับบริการ เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ จากการดำเนินโครงการห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่ประจำปีงบประมาณ 2567 ของห้องสมุดประชาชนอำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น ผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน 103 คน ผู้ตอบแบบประเมินความพึงพอใจจำนวน 80 คน พบว่าค่าเฉลี่ยภาพรวม โดยภาพรวมของผู้เข้าร่วมโครงการ มีความพึงพอใจในการจัดกิจกรรม ค่าเฉลี่ยคือ 4.57 อยู่ในเกณฑ์ของระดับความพึงพอใจระดับมากที่สุด ความพึงพอใจของผู้รับบริการ 1. ด้านสถานที่มีความเหมาะสม คิดเป็นร้อยละ 4.39 อยู่ในระดับมาก 2. สื่อวัสดุที่ใช้ในการจัดกิจกรรมมีความเหมาะสม คิดเป็นร้อยละ 4.73 อยู่ในระดับมากที่สุด 3. เนื้อหากิจกรรมมีความเหมาะสม คิดเป็นร้อยละ 4.69 อยู่ในระดับมากที่สุด 4. ขั้นตอนการจัดกิจกรรมมีความเหมาะสม คิดเป็นร้อยละ 4.43 อยู่ในระดับมาก 5. ระยะเวลาที่ใช้ในการจัดกิจกรรมมีความเหมาะสม คิดเป็นร้อยละ 4.48 อยู่ในระดับมาก 6. การให้บริการของเจ้าหน้าที่ คิดเป็นร้อยละ 4.56 อยู่ในระดับมากที่สุด 7. ผู้รับบริการนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ คิดเป็นร้อยละ 4.70 อยู่ในระดับมากที่สุด 6. การมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่าย ห้องสมุดประชาชนอำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น มีการประสานงานส่งเสริมสนับสนุนภาคีเครือข่าย ให้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ โดยการทำ MOU ร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่าย มีการจัดทำระบบฐานข้อมูลภาคีเครือข่ายที่เป็นปัจจุบัน มีหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่หลากหลาย เช่น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โรงเรียน โรงพยาบาล รวมถึงมีการมอบเกียรติบัตร ยกย่อง ชมเชย เชิดชูเกียรติภาคีเครือข่าย ทุกวันที่ 2 เมษายน วันรักการอ่าน 7. จุดเด่นความสำเร็จ ห้องสมุดประชาชนอำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น ด้านเจ้าหน้าที่ เป็นผู้มีความรู้วิชาบรรลักษศาสตร์ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องจิตวิทยา ธรรมชาติของมนุษย์ สนใจศึกษาลักษณะความต้องการของมนุษย์ มีบุคลิกภาพที่ดี รู้จักวางตน ทำตนให้เป็นที่นับถือและไว้วางใจ ปรับปรุงตนเองให้ทันสมัยอยู่เสมอ เป็นผู้มีความรับผิดชอบตรงต่อเวลา มีความอดทน มีระเบียบ รอบคอบ ขยันหมั่นเพียรในการปฏิบัติหน้าที่ มีความสามารถในการจัดบริการและประชาสัมพันธ์ ด้านการให้บริการ ห้องสมุดประชาชนอำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น นำเว็บไซต์ ระบบเชื่อมโยงแหล่งเรียนรู้ Facebook Fanpage LINE เข้ามาสนับสนุนการดำเนินงาน และการให้บริการผ่านรูปแบบออนไลน์ ทำให้การบริการสะดวกรวดเร็ว ด้านรูปแบบห้องสมุดประชาชนอำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น ได้รับรางวัล การประกวดนวัตกรรมส่งเสริมการอ่าน เนื่องในโอกาส วันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน 2567 ด้านบรรณารักษ์ ได้รับรางวัลที่ 1 บรรณารักษ์ดีเด่น จ้างเหมาบริการ เนื่องในวันครู 16 มกราคม พ.ศ. 2567 ด้านความหลากหลายของกิจกรรม ห้องสมุดประชาชนอำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น มีการจัดรูปแบบของกิจกรรมที่หลากหลาย ยกตัวอย่างเช่น กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ กิจกรรมภาพระบายสี กิจกรรมเล่นเกมตอบคำถามชิงรางวัล เป็นต้น ด้านความทันสมัยของกิจกรรมสื่อ ห้องสมุดประชาชนอำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น มีกิจกรรมและสื่อที่ทันสมัย เช่น กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน รับเกียรติบัตรออนไลน์ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่าน QR Code และกิจกรรมสมัครสมาชิกออนไลน์ เป็นต้น